สรุปผลการปฏิบัติงาน นางจิรภา ธีระวิทย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาตาง้อก กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาเพชรคีรี อำเภอคลองหาด ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนารูปแบบการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้นวัตกรรม 5G หรือทฤษฎี 5D มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันของเทคโนโลยี ที่ทำให้นักเรียนเข้าถึงภัยที่เกิดจากอบายมุขและสิ่งยั่วยุต่างๆ ได้ง่าย ดังนั้นเพื่อเป็นการดูแลช่วยเหลือนักเรียนทุกคนในโรงเรียน ให้สามารถก้าวผ่านผลกระทบจากภัยที่เกิดจากอบายมุขและสิ่งยั่วยุต่างๆ ข้าพเจ้าจึงพัฒนารูปแบบการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้นวัตกรรม 5G หรือทฤษฎี 5D เพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านเขาตาง้อก ข้าพเจ้าได้ดำเนินการพัฒนาการจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านเขาตาง้อกดังนี้ 1. จัดหาและอบรมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ได้ใช้โปรแกรมวัดและประเมินผลในการจัดทำปพ.และเอกสารชั้นเรียน 2. การร่วมประชุมวางแผนงานกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้น 3. การปรับเปลี่ยนและสร้างนวัตกรรมทางการบริหาร เขาตะงอกโมเดลนำมาใช้ในการบริหารสถานศึกษา ให้ขับเคลื่อนและสอดคล้องกับนโยบายจุดเน้นได้เป็นอย่างดี ครูผู้สอนสามารถจัดทำสื่อและนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน และมีการจัดการเรียนรู้ สอนด้วย Active Learning ทุกรายวิชาและทุกระดับชั้น 4. การเข้าร่วมประชุมการบริหารงานของหมู่บ้านประจำเดือนทุกเดือน 5. การเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน และยังช่วยเหลือกิจกรรมทางวัด 7. ร่วมทำบันทึกข้อตกลงการร่วมมือ MOU การรณรงค์สวมหมวกนิรภัย 100% ในสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ตามนโยบายดังนี้ 1. เสริมสร้างโอกาสและความปลอดภัย ข้าพเจ้าได้ขับเคลื่อนงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และงานแนะแนวทางโรงเรียนให้กับนักเรียนอย่างต่อเนื่อง เปิดโอกาสให้สถาบันทางการศึกษาต่างๆ ได้เข้ามาแนะแนวทางการศึกษา กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เพื่อการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น และได้มีระบบการติดตามนักเรียน เข้ามาเรียนครบทุกระดับชั้น คิดเป็นร้อยละ 100 2. มุ่งอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น ข้าพเจ้าได้ร่วมวางแผนกับคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย จัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนใน 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้คือ ภาษาไทย วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ 3. สร้างสรรค์งานวิถีใหม่ วิถีอนาคต ตามทักษะแห่งทศวรรษ ข้าพเจ้าได้เน้นการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมและเป็นระบบ โดยใช้นวัตกรรมทางการบริหาร เขาตะงอกโมเดล 4. เกิดทักษะและอาชีพ ข้าพเจ้าได้ส่งเสริมการพัฒนาทักษะอาชีพทุกระดับชั้น ตามความสนใจของผู้เรียน 5. มี Active Learning ทั้งระบบ ข้าพเจ้าได้นำคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านเขาตะงอก เข้ารับการอบรม การจัดทำแผนการสอนแบบ Active Learning และให้ครูผู้สอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดทำแผนการสอนแบบ Active Learning ทั้งระบบ ในทุกระดับชั้น และได้ส่งเสริมให้มีการจัดทำสื่อการสอน ข้าพเจ้าจะดำเนินการพัฒนาการจัดการศึกษาดังนี้ 1. พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้อ่านออกเขียนได้ มีทักษะชีวิตในการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน 2. ส่งเสริมสนับสนุนความเท่าเทียมกันทางด้านโอกาสทางการเรียนรู้ โดยโรงเรียนเป็นต้นแบบการจัดการเรียนรวม 3. สร้างจิตสำนึกและความเป็นพลเมืองดี ด้วยกิจกรรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน 4. ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา ให้มีแรงบันดาลใจ เพื่อเป็นครูมืออาชีพ 5. ขับเคลื่อนงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และงานแนะแนวทางการศึกษาให้กับนักเรียนอย่างต่อเนื่อง แรงบันดาลใจหรือ signature ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านเขาตะงอก มีแรงบันดาลใจในการสร้างโรงเรียนต้นแบบลูกเสือ เพราะโรงเรียนได้ตระหนักเห็นถึงความสำคัญของการจัดการเรียนการสอน กิจกรรมลูกเสือ ส่งเสริมสนับสนุนให้คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมพัฒนาตนเอง ให้มีวุฒิทางการลูกเสือ วุฒิแบบสองท่อน ATC คิดเป็น100% เพื่อนำความรู้ที่ได้มาถ่ายทอดให้กับลูกเสือเนตรนารี ให้มีระเบียบวินัย มีจิตอาสา และมีทักษะชีวิต และปฏิบัติตนจนเกิดเป็นนิสัย เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมสืบต่อไป ผลการปฏิบัติงานดีเด่น ได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณ เป็นผู้บริหาร ผู้สอน และผู้สนับสนุนกิจกรรมลูกเสือดีเด่น ประจำปี 2566 ผลงานระดับเขต ได้รับรางวัลยอดเยี่ยม Best of the Best การประกวดผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การจัดการศึกษาเรียนรวม ประเภทผู้บริหาร รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันการประดิษฐ์ของเล่นจากเศษวัสดุเหลือใช้ ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 71 รางวัลจากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน โรงเรียนบ้านเขาตะง้อก ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองจำนวน 8 รายการคือ 1. การประกวดมารยาทงามอย่างไทย ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นป .1 ถึงป .6 2. การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทชาย ระดับชั้นม .1 ถึงม .3 3. การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทหญิง ระดับชั้นม .1 ถึงม .3 4. การแข่งขันวาดภาพลายเส้น ระดับชั้นม .1 ถึงม .3 5. การแข่งขันกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่กร4 4 บท ระดับชั้นป .4 ถึงป .6 6. การสร้างภาพด้วยการฉีกตัดปะ ระดับชั้นประถมวัย 7. การแข่งขันเรียงร้อยถ้อยความ ระดับชั้นป .1 ถึงป .3 8. การแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษ crossword ระดับชั้นม .1 ถึงม .3 ได้รับเกียรติบัตรผ่านเกณฑ์การประเมิน เพื่อรับการคัดเลือกสถานศึกษา โครงการโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 รางวัลเด็กดีศรีสระแก้ว เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2567 จำนวน 20 คน ได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณ เป็นผู้บริหารสถานศึกษา ปฏิบัติงานดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2566